ปีกซ้ายปีกซ้ายยกมือไปปีกซ้ายเราทำไงครับ กลางไหนครับกลาง
ใส่เสื้อแล้วเอาเสื้อไปให้ผู้ปกครองเลย
กลางซ้ายกลางขวา ใช่
พามานี่ด้วยไง
วิ่งเร็วแบ็คซ้ายยกมือ
แบ็คซ้ายแบ็คซ้ายมาดู
เก็บไปก่อนให้แม่
หมดนั่งเป็นระเบียบนั่งตรงนั่งตรง ใครคุยยังไม่แข่งเลยลูกนั่งตรงนั่งตรงเลยลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีส่งบอลแม่นให้เสียงช่วยเหลือเพื่อน พี่ตุนดูหมดเลยนะครับดูหมดเลยนะต้องสามัคคีกันนะครับแล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนได้นะทีมเดียวอาจจะอยู่คนละกลุ่มกันนะครับแต่จะดูความสัมพันธ์ ทุกคนมีบัตรประชาชนไหมลูก เอาเลย
มานี่เลย
เอาแบบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวให้เขาเอาไปให้ ได้ นะ น้องที่ยังไม่ได้เสื้อเอามานี่เลยไปมาหาเข้ามาตรงนี้ มานี่มานี่ก่อน อยู่กับคนอื่นแล้วเธอเตะไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราต้องท้ากันจะได้ดูว่าเธอเล่นได้ไหมนะโอเคนะไปเดี๋ยวเธอไป
บอลที่กลายเป็นพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่ประสบความสำเร็จและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย
วันนี้นะครับครูอาจารย์นะครับโค้ชที่เคยร่วมโครงการกับน้องๆนะครับได้พาน้องๆมาครับ
นำเด็กจาก5จังหวัดชายแดนภาคใต้มาร่วมฝึกฟุตบอลกันแล้วก็ไปอย่างประเทศอังกฤษ เจ้าของโครงการของเด็กคนนี้ก็คือพันเอกอดุล มะลิพันธ์ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วงบอลทีวีครับ บอลทีวีสนับสนุนโดย รุ่นพิเศษอีซูซุ
ชื่ออะไรเนี่ย
ให้มาใหม่
หนึ่งมื้อนะครับวันนี้นะครับ
อันนี้เพิ่งมา
ไม่ชุดนี้ยังไม่ได้
น้องที่มาลงทะเบียนแล้วนะครับ
นั่งเป็นระเบียบนั่งเป็นระเบียบ เฮ้ย
นัดน้องที่มาใหม่รีบมาเอาเสื้อเลย
เดี๋ยวไม่สนใจไม่ทักเลยนะลูกนั่งตรงนั่งตรงนั่งตรง
มาใหม่เอาเสื้อ แล้วก็
เดี๋ยวขอให้พี่พูดก่อนนะถึงเอเท้าไว้นะลูก
อุดร
เอาไปลงเอาใหม่1 2 3อีกครั้งหนึ่งเอามือลง1 2 3 เลยนั่งเลย เฮ้ยกดไลค์หน่อยเร็ว นั่งตรงนั่งตรง โอเคโอเคโอเคหน่อย1 2 3 ค้างไว้ค้างไว้
อย่าไม่เล่นกล้องเลยดูนี่มั้ง
นี่มานี่มา ครับ
ใกล้ละ
เดี๋ยว
Đúng rồi.
ปักงูว่าปักงูมันนี่ปักงูวะ ไปได้เลยเหรอจบ ไม่ต้องเรียนเก้าอี้เดี๋ยวรอไปด้านใต้
ครับผมโครงการฮีโร่สานฝันปันรักเพื่อน้อง 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราทำมา 20 ปีแล้วฮะเราพักมา 3 ปี ก็เป็นปีนี้ก็เป็นปีที่ 23 นะฮะโควิดมา หลังจากนี้เราก็ได้ประสานงานกับทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และก็สวทนะฮะในโซนของ 1,300 โรงเรียนของภาคใต้ ให้เด็กได้มีความกล้าแสดงออกนะฮะแล้วก็มาคัดฟุตบอลเด็กที่ด้อยโอกาสที่ไม่เป็นโรงเรียนกีฬาที่ไม่เป็นโรงเรียนจังหวัดอย่างเงี้ยฮะเราอยากเอาเพชรเม็ดงามช้างเผือกพวกนี้ ให้มาเหมือนผมสมัยหนุ่มๆนะฮะ จับเด็กพวกนี้มาเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติดแล้วก็มาเป็นโรงแล้วก็ให้เขาเรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีจนจบมหาลัยเลยครับ ตอนนี้ 20 ปีผ่านมาในเยาวชนที่เข้าการเราเนี่ย700กว่าคนนะครับตอนนี้เราติดทีมชาติ6คนแล้วฮะ แล้วก็อยู่สโมสรใหญ่ๆระดับเยาวชนอายุ 28 ปีทุกสโมสรเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ทุกคนที่ผมตามติดตามน้องๆคือเรียนมหาลัยหมดแล้วครับที่ผ่านมานะฮะเด็กเราเริ่มโตเริ่มเข้าสโมสรดังๆหมดแล้วครับ คือจุดมุ่งหมายของผู้ปกครองและคุณครูที่คือต้องการให้เด็กๆในกลุ่มนี้ต้องการมีที่เรียนใหม่ นี่เด็กส่วนมากเด็กป .5 ป .6 ครับต้องการให้เรียนเข้าเรียนม .1 ที่โรงเรียนที่เขาชอบฟุตบอลนะฮะก็เลยผมเลยส่งเสริมว่า มันขาดช่วงมาแล้วอยากให้เด็กพวกนี้กลับมา ได้เล่นได้เรียนโรงเรียนดีๆครับ ก็ได้เป็นตัวอย่างที่ดีกับน้องๆแค่นี้ฮะแล้วโครงการที่เราจะไปกิจเนี่ยช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันก็ต่อเนื่องฮะแล้วน้องมีความฝันได้ไปเหยียบสโมสรลิเวอร์พูลแมนยูเลสเตอร์เชลซีอย่างเงี้ยเขาได้กลับมาเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะบอกน้องๆว่าเล่นกีฬาดีกว่านะทุกคนได้เป็นต้นแบบได้ห่างไกลยาเสพติดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโครงการที่ดีสำหรับภาคใต้นะครับ จาก ผมไปคัดก่อนที่มาที่สงขลาเลยคัดที่ทุ่งสงก็ประมาณ500คนนะฮะก็ได้ประมาณสัก10 กว่าคนแล้วฮะแล้วในโซนของภาคใต้ตอนบนนะฮะนี่เป็นภาคใต้ตอนล่างมาประมาณสัก200-300คนเนี่ยเราจะคัดไว้ประมาณ30คน แล้วรวมกับภาคใต้ตอนบนก็ประมาณ35คน35คนเนี่ยเราจะไปอุ่นเครื่องที่มาเลเซียช่วงปลายเดือนนี้ครับ เดินทางไปอุ่นเครื่องที่ปาหังปีนัง KL ประมาณอาทิตย์นึงครับแล้วก็คัดเหลือ25คนที่เดินทางไปอังกฤษช่วงเดือนตุลาครับ ผมคิดว่าสมัยนี้นะฟุตบอลอาชีพมันเริ่มมีรายได้มากขึ้นแล้วนะฮะผมว่าเด็กมุสลิมใน5จังหวัดหรือเด็กไทยพุทธเราเนี่ยน่าจะ เล่นกีฬามากขึ้นแล้วก็ สมัยผมนี่ก็เรียนฟรีอยู่ฟรีกินฟรีแล้วก็ผู้ปกครองที่ให้ความสนใจเด็กเนี่ยความเป็นอาชีพเนี่ยจะมีเงินเดือนมากขึ้นสามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากให้เป็นต้นแบบของเยาวชนภาคใต้จริงๆนะที่ว่าโตขึ้นเราสามารถเลี้ยงครอบครัวได้โตขึ้นสามารถบอกน้องๆเดินตามพวกพี่ๆได้และเดี๋ยวเราจะมีช่วงเดือนตุลาเนี่ยเราจะ เลี้ยงครอบครัวฮีโร่ที่เคยผ่านกันมา 20 กว่าปีนี้เราจะเลี้ยงที่หาดใหญ่นะครับครบรอบ 23 ปีฮะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวต้องการ ประกาศตังค์ไหม ประกาศ ไม่จะมาก็ได้ไม่ต้องจ่าย ด้วยให้ถึงเราไม่ว่า
เดี๋ยว